โอเคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับพี่ในช่อง Bay Ri one สองนะฮะ วันนี้พี่จะมาเติมเอา skin ice wall พี่เห็นว่าวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า ก็ skin ice wall ก็หมดกำหนดนะฮะ แล้วก็ จี เอ็ม ก็จะเอา skin ice wall เนี่ยออกนะฮะ แต่พี่คิดดีๆ คิดไปคิดมานะ พี่ก็ว่า เออ ราคาแค่เนี้ยก็ ก็คุ้มอยู่นะนะ ปกติเนี่ย skin ice wall เนี่ยมันแพงมากนะ แพงมาก เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ อยู่ไหนวะ นั่นไง อยู่นี่ไง เก้าสิบเก้า เพชรนะฮะ แล้วก็รับฟรีนะฮะ skin ice wall นะฮะ นะ วันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ พี่ก็จะเติมเลยนะฮะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะ พี่ก็จะเติมก่อนนะ ถือว่าคุ้มอะนะ ถ้าพี่ไม่เติมเนี่ย พี่คงจะไม่ได้ skin ice wall นะฮะ แล้วพี่ก็จะมาจัดเลยนะฮะ skin ice wall จัดไป จัดไป พี่อยากได้อะไรเพิ่มอ่ะ จี เอ็ม ไม่เอาอะไรเพิ่มให้ไหม อยากได้อะไรเพิ่มอ่ะ โอ้ย อะไร ได้ตัวละครเนี่ย ตัวละครอีกฮะ โจ โจเซฟ ใช่ไหม ตัวละครโจเซฟ แล้วก็ skin ice wall ด้วยอะฮะ โอ้ ได้สองอย่างนะฮะ คุ้มมากนะฮะ คุ้มครับ วันนี้เติมแล้วคุ้มมากนะ นะ ได้ทั้งสองอย่างนะฮะ ในตอนแรกได้แค่ skin ice wall ใช่ไหม แต่ตอนนี้ได้ตัวละครมาด้วยนะ ได้ตัวละครมาด้วยนะ ก็ถือว่าเท่ดีนะฮะ skin ice wall ก็ใช้ได้นะฮะ ดีกว่าที่เราไม่มีอ่ะนะ ก็หลายคนมีแล้วนะฮะ แล้วพี่ก็อย่าอย่ามีด้วย ก็เลยเติมให้อะ เติมให้พี่นะ เดี๋ยวเราไปดู ดูกันเลยนะฮะ เราไปดูตัวละครก่อนนะฮะ นี่ไงโจเซฟ ตัวละคร โอ้ ก็เท่ดีนะ ก็ทักษะของตัวละครนี่ก็คือโจเซฟนี่ก็คือวิ่งเร็วเร็วอ่ะ วิ่งเร็วอ่ะ เอามาเพิ่มกับแคนลี่อ่ะ คงจะวิ่งเร็วมากนะ นะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหม นะ เลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ เลเวลห้า เลเวล เลเวล อะไร เลเวลหกแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็ถือว่าใช้ได้อะ นะ ก็คุ้มมากเลยครับสำหรับ วันนี้
É hora do show.
เดี๋ยวเราจะไปดู skin ice wall ของเราก่อนนะฮะ เติมแล้วแต่ยังไม่ได้ดูนะ ดู skin ice wall ของเราก่อนนะ มีอะไรแจ้งเตือนไหม อ่า มาแล้วนะฮะ skin ice wall ของเรา ปกติเป็น skin สีขาวใช่ไหม และตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น skin Booyah แล้วนะ ก็ถือว่าเท่ดีอะ ก็ใช้ได้อะ อ่า ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณครับ